สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องด้วยรักและอิสระค่ะ ที่นี่คือพื้นที่เล็กๆที่เราจะพูดคุยกันด้วยหัวใจ แชร์มุมมอง แชร์พลังงาน แล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันในเส้นทางการเติบโตภายในและการตื่นรู้นะคะ วันนี้นะคะเราอยากจะชวนทุกคนคุยกันในหัวข้อที่บอกเลยว่า หลายคนคิดอยู่เงียบๆในใจ แต่ก็ไม่กล้าถามใคร หรือบางทีก็ไม่รู้ว่าจะถามใครด้วยซ้ำนะคะว่า ฉันกำลังตื่นรู้แล้วหรือยัง สิ่งที่ฉันรู้สึกมันคืออะไรกันนะ ทำไมเรารู้สึกไม่เหมือนเดิม รู้สึกเหมือนบางอย่างในใจมันกำลังจะเปลี่ยนไป ใครเคยมีคำถามแบบนี้บ้างไหมคะ พิมพ์แชร์เล่าให้ฟังกันได้นะคะ จะบอกว่าใช่ค่ะ การตื่นรู้มันไม่ได้มีใบรับรอง ไม่ได้มีเสียงประกาศจากฟ้ามาประกาศว่าคุณผ่านด่านจิตวิญญาณเลเวลหนึ่งแล้วนะ มันไม่มีชุดขาว ไม่ได้มีพิธีกรรมอะไร ไม่มีตำราเล่มไหนที่จะบอกคุณได้ว่าคุณตื่นรู้แล้วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่มีคือสัญญาณเล็กๆ ที่มันเหมือนกับเมล็ดบางอย่างในตัวของคุณเริ่มผลิยอด คุณอาจเริ่มสังเกตเห็นความคิดบางอย่างของตัวคุณเองเปลี่ยนไป ความรู้สึกบางอย่างลึกขึ้น เงียบขึ้น แต่รู้สึกว่ามันจริงมากขึ้น ก่อนที่เราจะไปถึงเจ็ดสัญญาณนั้นนะคะ เราอยากจะชวนคุณนะคะ ค่อยๆทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าตื่นรู้กันก่อนแบบง่ายๆเลยนะคะ ว่าตื่นรู้เนี่ยคืออะไร ตื่นรู้ก็คือการที่เราเริ่มมองเห็นว่าชีวิตไม่ได้มีแค่เท่าที่ตาเราเห็น หรือเท่าที่สังคมสอนมา แต่มันมีความจริงบางอย่างที่ลึกไปมากกว่านั้น อยู่ในภายในใจของเราเองเนี่ยแหละค่ะ และมันก็เชื่อมโยงกับทุกสรรพสิ่งในจักรวาล มันคือการตื่นจากโหมดอัตโนมัติ จากการทำตามความคาดหวัง ความกลัวหรือเสียงของใครบางคนหรือคนอื่นก็แล้วแต่ แล้วคุณเริ่มที่จะกลับมาฟังเสียงของตัวเองอย่างแท้จริง บางคนเริ่มจากคำถาม บางคนเริ่มจากความทุกข์ บางคนเริ่มจากความสงสัยในโลกใบนี้ และบางคนก็เริ่มจากน้ำตาโดยที่ตัวเองไม่รู้เลยด้วยซ้ำ เราเองนะคะก็เคยผ่านจุดที่ไม่รู้ว่าจะเรียกความรู้สึกนั้นว่าอะไร แค่อยู่ๆก็รู้สึกว่าสิ่งที่ใช่มันไม่ใช่อีกแล้ว แล้วก็เริ่มสังเกตว่าโลกนี้มีบางอย่างมากกว่าที่เราเคยถูกสอนมา คำถามแรกก่อนตื่นรู้เลยนะคะ ตอนนั้นเราเริ่มมีคำถามว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไร แล้วเราก็หาคำตอบตามที่ต่างๆค่ะ ซึ่งก็ไม่ได้คำตอบณตอนนั้นนะคะ ก็แสวงหาเรื่อยมาเดินตามจักรวาลเรื่อยมา ก็เลยพบคำตอบว่าจริงๆแล้วฉันเกิดมาเพื่ออะไร และนั่นแหละค่ะ จะบอกว่ามันคือช่วงเวลาที่การตื่นรู้เริ่มเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ต้องพยายาม เพราะงั้นวันนี้เราเลยอยากแชร์เจ็ดสัญญาณนะคะ ที่เราเองก็เคยเจอแล้วก็เห็นในหลายๆคนรอบตัว เผื่อคุณจะได้สังเกตใจตัวเองอย่างเบาสบายแล้วก็สงบ แล้วบางทีนะคะ คุณอาจจะยิ้มได้เบาๆแล้วบอกกับตัวเองว่า เออ ฉันกำลังตื่นอยู่จริงๆแหละ พร้อมไหมคะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราจะไปเริ่มฟังสัญญาณที่หนึ่งกันเลยค่ะ สัญญาณที่หนึ่งนะคะ ที่บ่งบอกว่าคุณกำลังเริ่มตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแล้วนะ คือคุณจะเริ่มรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างประหลาดเลยค่ะ ไม่ใช่โดดเดี่ยวแบบเหงาหรือว่าไม่มีใครรัก แต่เป็นการโดดเดี่ยวแบบใจฉันไม่ได้อยู่ตรงนี้ อยู่ในวงเพื่อนก็จริงแต่กลับเงียบข้างใน หัวเราะตามบทสนทนาเดิมๆที่คุณเคยสนุก แต่ว่าจู่ๆคุณก็จะรู้สึกเหมือน ตัวเราไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว เรื่องที่เคยคุยกับเพื่อนสนุกๆมันเริ่มไม่อินแล้ว เริ่มไม่อยากคุยเรื่องนี้แล้ว เราเคยเป็นนะคะ มีช่วงหนึ่งที่นั่งคุยกับเพื่อนกลุ่มเก่าๆสมัยเรียนนะคะ หัวข้อเดิมเพลงเดิมๆเรื่องเดิมๆเลย แต่ในใจมันนิ่งมาก เหมือนตัวเราเนี่ยค่ะหลุดออกมายืนมองจากข้างนอก แล้วเราก็ถามกับตัวเองว่า เรายังเป็นคนแบบเดิมอยู่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ว่าเพื่อนเราเปลี่ยนไป แต่เป็นเพราะจิตเรากำลังเคลื่อน เหมือนต้นไม้ที่รากเริ่มยืดออกจากกระถางใบเดิม ไม่ใช่เพราะดินไม่ดี แต่เพราะเราเติบโตเกินกรอบเดิมๆแล้วต่างหาก ความโดดเดี่ยวที่ว่านี้นะคะ จริงๆแล้วมันก็คือการกลับมาอยู่กับตัวเอง เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่หลายคนจะรู้สึกเหมือนว่า ไม่มีใครเข้าใจฉันเลย แต่ขอให้คุณรู้ไว้เลยนะคะว่า นั่นแหละค่ะ คือช่วงที่จักรวาลกำลังพาเรากลับเข้าบ้าน บ้านที่อยู่ลึกในหัวใจของเรานั่นเองค่ะ ใครเคยมีช่วงเวลาแบบนี้ไหมคะ สัญญาณแบบนี้ ถ้ามีพิมพ์ให้อ่านกันหน่อยนะ ต่อมานะคะ สัญญาณที่สองนะคะ คุณจะเริ่มตั้งคำถามกับทุกอย่างที่คุณเคยเชื่อ จากที่คุณเคยเชื่อโดยไม่สงสัย คุณอาจจะเริ่มหันมามองสิ่งรอบตัวแล้วถามว่า จริงเหรอ ทำไมเราต้องเป็นแบบนั้นน่ะ หรือนี่คือทางของเราหรือว่าเป็นทางของใครที่บอกให้เราทำกันแน่ บางคนเริ่มจากคำถามง่ายๆก่อน อย่างตอนที่เราเดินผ่านป้ายโฆษณาครีมลดริ้วรอยอะค่ะ แล้วจู่ๆก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเราถูกสอนให้กลัวความแก่ ทำไมเวลาอายุเพิ่มขึ้นถึงต้องรู้สึกด้อยค่า แล้วใครเป็นคนกำหนดว่าความงามมีแค่แบบเดียว บางคนนะคะ อาจจะเริ่มตั้งคำถามกับงานที่ทำอยู่ กับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ หรือว่าบทบาทในครอบครัว หรือแม้แต่กับตัวตนที่เราสวมใส่มาทั้งชีวิต คำถามพวกนี้นะคะ ฟังดูเล็กๆ แต่จริงๆแล้วอ่ะ มันคือเสียงแรกของอิสรภาพทางจิตวิญญาณเลยนะ มันเป็นเหมือนเรากำลังโดนปลดล็อกโหมดอัตโนมัติ แล้วเริ่มขับเคลื่อนชีวิตด้วยตัวเอง ถ้าหากว่าคุณเริ่มตั้งคำถามแบบนี้นะคะ นั่นไม่ได้แปลว่าคุณสับสน แต่มันคือสัญญาณว่าคุณกำลังเริ่มมองเห็นแสงที่อยู่หลังม่านแล้วต่างหาก ยินดีด้วยค่ะ ต่อมานะคะ สัญญาณที่สามค่ะ คุณจะเริ่มรู้สึกเชื่อมโยงกับธรรมชาติหรือความเงียบมากขึ้น ไม่ต้องไปเดินป่าก็ได้ค่ะ บางทีแค่เห็นแสงแดดลอดผ่านต้นไม้ตอนเช้า หรือว่าได้ยินเสียงฝนตกกระทบหลังคาเบาๆ คุณก็จะรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังสื่อสารกับคุณอยู่ เราเองมีช่วงที่เหนื่อยมากเลยนะ ไม่มีแรงที่จะคิดอะไรเลย ตอนนั้นก็ไม่ได้หาคำตอบจากหนังสือหรือว่าคำพูดใครนะคะ แค่เดินผ่านต้นไม้ต้นหนึ่ง แล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียงใบไม้สั่นไหว แล้วใจมันนิ่งเฉยๆแบบที่ไม่ต้องแปลเลยค่ะ ไม่ต้องไปเข้าใจ แต่มันจะรู้สึกได้เลยว่าธรรมชาติกำลังบอกว่าไม่เป็นไรนะ เธอไม่ได้อยู่คนเดียว บางคนนะคะ แค่เห็นสายรุ้งหลังฝน หรือว่าอาจจะไปสบตาสุนัขจรจัดริมทาง อยู่ดีๆน้ำตาก็ไหลแบบไม่มีคำอธิบาย นี่ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันนะคะ แต่มันคือการที่จิตของเราเนี่ยกำลังเริ่มฟังเสียงละเอียดของจักรวาลได้ เสียงที่ไม่ใช่ภาษา แต่คือพลัง เสียงที่ไม่ใช่คำพูด แต่คือความรู้สึกของการเชื่อมต่อค่ะ มันเหมือนเรากำลังจำได้อีกครั้งหนึ่งอะค่ะว่าเราเคยเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาตินี้อยู่แล้ว แค่ลืมไปเท่านั้นเอง ใช่ค่ะ เราทุกคนล้วนเป็นหนึ่งเดียวกัน เราคือสิ่งเดียวกันนะ ถ้าคุณจำมันได้อีกครั้งหนึ่งแสดงว่าคุณเริ่มระลึกถึงตัวตนเองได้แล้วนะคะ ต่อมานะคะ สัญญาณที่สี่ คุณอยากอยู่กับตัวเองมากขึ้น มีความรู้สึกอยากอยู่กับตัวเอง ไม่ใช่ว่าคุณเบื่อโลก ไม่ใช่ว่าคุณหยิ่ง ไม่ใช่ว่าหมดศรัทธาในมนุษย์นะ แต่คือคุณเริ่มเข้าใจแล้วว่า การอยู่กับตัวเองเท่ากับการเติมพลังงานให้กับตัวเอง ไม่ใช่ความโดดเดี่ยว เมื่อก่อนนะคะ เราอะกลัวความเงียบมากเลยนะ เวลาห้องเงียบๆอะค่ะ เราก็จะรีบเปิดเพลง รีบหยิบโทรศัพท์ กลัวความว่าง จนต้องหาอะไรมาใส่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 ตลอดเวลา แต่พอเริ่มตื่นรู้ อยู่ดีๆวันหนึ่ง เรากลับรู้สึกว่า วันเนี้ยอยากอยู่เงียบๆ ไม่มีเสียงเพลง ไม่มีใครโทรหา แค่ได้นั่งเฉยๆ มองแสงสะท้อนจากแก้วน้ำ แล้วใจมันจะรู้สึกอิ่มฟูอย่างประหลาดอะค่ะ ถ้าใครนะคะ เริ่มรู้สึกว่าแค่การนั่งเงียบๆดื่มกาแฟคนเดียว คือช่วงเวลาที่คุณได้เจอเพื่อนที่ดีที่สุด ซึ่งก็คือตัวคุณเอง ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ คุณกำลังค่อยๆถอยจากเสียงภายนอก แล้วกลับมาฟังเสียงภายใน และเสียงในนั้น มันนิ่ง มันจริง และมันรักคุณเสมอเลยค่ะ ต่อมานะคะ สัญญาณที่ห้า คุณเริ่มให้น้ำหนักกับความรู้สึกข้างในมากกว่าคำพูดจากภายนอกค่ะ เมื่อก่อนเราอาจจะตัดสินใจจากเหตุผลเป็นหลัก ทำอะไรต้องมีเหตุผล ต้องมีหลักฐานมา support ต้องมีวิทยาศาสตร์รองรับ ใครพูดดีเราก็เชื่อ ใครดูน่าเชื่อถือเราก็ทำตาม แต่ตอนนี้คุณเริ่มรู้สึกว่า ฟังเขาแต่เชื่อใจเรา ตัวเราเองนะคะ เคยไปงานสัมมนาใหญ่ๆที่ทุกคนดูตื่นเต้นมากๆเลย แต่พอไปถึงอะใจมันนิ่ง ไม่ใช่นิ่งแบบสงบนะ แต่นิ่งแบบไม่ใช่เราอะไม่ใช่ที่ที่เราควรอยู่ ไม่ใช่ของเรา แม้ทุกคนจะบอกว่า เฮ้ย มันดีมากเลยนะ ต้องฟัง แต่เสียงในใจของเราอะค่ะ กลับบอกว่า ไปเดินเล่นเงียบๆข้างนอกดีกว่า ตอนนั้นแหละค่ะที่เราเริ่มเข้าใจว่าพลังงานไม่โกหก บางทีเราจะรู้เลยว่าอะไรจริงอะไรเทียม แม้ไม่มีเหตุผล ไม่มีหลักฐาน ไม่มีคำอธิบายก็ตาม แต่ว่ามันคือความรู้สึกข้างในที่เริ่มแม่น แล้วก็ลึกขึ้นเรื่อยๆ ลึกขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีเข็มทิศเงียบๆอยู่ในหัวใจของเราเลย นะคะ สัญญาณถัดไปค่ะทุกคน สัญญาณที่หก คุณจะให้อภัยได้ง่ายขึ้น แม้ว่าบางคนจะไม่ขอโทษคุณเลยด้วยซ้ำ เมื่อก่อนการให้อภัยคือของขวัญให้คนที่สำนึกผิด แต่ตอนนี้คุณจะเริ่มเข้าใจว่าการให้อภัยคือของขวัญที่คุณให้ตัวคุณเองต่างหาก เราเคยแบกความโกรธความผิดหวังจากใครบางคนไว้หลายปี จนวันหนึ่ง อยู่ดีๆ ใจก็เบา ไม่มีดราม่า ไม่มีพิธี แค่รู้สึกว่าฉันไม่อยากเอาความเจ็บนั้นมาใส่กระเป๋าเดินทางของชีวิตฉันอีกต่อไป ไม่ใช่เพราะเขาทำถูก ไม่ใช่เพราะว่าลืมไปแล้ว แต่เพราะเราอะไม่อยากใช้พลังงานชีวิตของเราไปกับอดีตที่ดึงรั้งเราเอาไว้ บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ บางคนอาจบอกว่า งั้นเธอก็ยอมแพ้สิ แต่สำหรับเราการปล่อยวางคือชัยชนะที่เงียบที่สุดแต่ทรงพลังที่สุด เราทำเพื่อตัวเราเองค่ะ สัญญาณที่เจ็ดนะคะ สัญญาณสุดท้าย คุณจะเริ่มมองเห็นความงามในสิ่งเล็กๆที่คุณไม่เคยสังเกตมาก่อน อ่า บางทีคุณอาจจะมองข้ามไปเนาะ แต่ก่อน อย่างที่คนอื่นเขาเห็นอาจจะเป็นแค่แมลงตัวเล็กๆ เขาเห็นแค่แมลงตัวเล็กๆ แต่คุณกลับเห็นจังหวะของชีวิต หรือคนอื่นเขาเห็นลายเมฆ แต่คุณกลับเห็นบทกวีที่เขียนด้วยลมหายใจของจักรวาล เมื่อก่อนอาจมองผ่านไป แต่ตอนนี้กลับรู้สึกเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมีชีวิต มีจิต และเรากำลังเป็นเพื่อนกับมันอีกครั้งหนึ่ง เราเคยเจอเด็กน้อยคนหนึ่งค่ะ ที่เขากำลังยืนมองผีเสื้อนะ เขามองมันนานมากๆเลย เหมือนมันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในโลก แล้วอยู่ๆเราก็น้ำตาไหล ไม่ใช่เพราะว่าผีเสื้อ แต่เพราะใจเราตอนนั้นกลับมาเห็นโลกด้วยสายตาใหม่ สายตาที่ไม่ได้มองด้วยความเร่งรีบ แต่เต็มไปด้วยความรักที่ไม่ต้องอธิบาย ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันเป็นแบบนี้หลายข้อเลยนะ อย่าตกใจนะคะ นั่นแหละค่ะ คุณกำลังตื่นอยู่อย่างค่อยเป็นค่อยไป การตื่นรู้ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องเปรียบเทียบ เพราะทุกคนมีจังหวะของตัวเอง ดอกไม้มันยังบานในฤดูกาลที่แตกต่างกันเลยค่ะ มันมีจังหวะของมัน นะคะ ดอกไม้มันบานไม่พร้อมกัน แต่ก็ยังสวยในแบบของมันเสมอเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ มีสัญญาณข้อไหนพิมพ์แชร์เล่าให้ฟังกันได้นะคะ ถ้าคลิปนี้สะกิดใจเพื่อนบางอย่างนะคะ ก็อยากจะฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เล่าประสบการณ์ของคุณไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้นะคะ คุณเคยมีสัญญาณแบบนี้บ้างไหม มาแชร์พลังงานกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ